สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเดือนสิมาฮดผักนะคะ ทุกคน นานผักน้อยๆของสาวเดือนมื้อนี้กันเนาะ ฮดผักจักหน่อยก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ลงผักบุ้งไว้กับอันผักอันกาดหินนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะเขือนะคะ ทุกคนนะ นานน้อยๆพี่น้อง
Я ее так, что он там по-разному особо
Not come, I make video.
Я вкладывала
เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะฮดผักนานน้อยๆสองสาวเดือนนะ กำลังเริ่มงอกนะคะ ทุกคนนะผักกาดหินนะคะ ทุกคนนะ บัดนี้เอ่อ สาวเดือนก็ได้ปลูกมะเขือนะคะมะเขือไว้หลังบ้านนะคะ เมื่อกี้ก็ย่างมาฮด ต้นน้อยๆพี่น้องนะคะ ยังต้นน้อยอยู่ นะคะ นี่นะคะ กำลังใหญ่พี่น้องค่ะนะ ต้นมะเขือ เพราะว่าสาว สาวเดือนเพาะไว้แต่ก่อนหน้านั้นนะทุกคนนะ บ่ทันได้งามดอกพี่น้องกำลังอ่า กำลังเอามาแยกปลูกนะคะ ทุกคนบ่ทันได้งามปานใด นะคะ แต่ยังสิเฮ็ดนานผักต่อไปอีกนะคะ ทุกคนนะ อันนี้เฮ็ด sample ไว้ ปลูกลงผักบุ้งกับอันผักกาดหินผักกาดหิน กำลังอันงอกพี่น้องนะคะผักกาดหินนะคะ ยังผักบุ้งนะคะทุกคนค่ะสาวเดือนก็ปักอันแซมๆอัน ผักกาดหินไว้คือผักบุ้งนะคะ ทุกคนกับอ่าต้นหอม ใบเลื่อยนะคะ ทุกคน หอมใบเลื่อยหรือผักอัน หอมเปรย์เฮานะคะ ทุกคนค่ะนะ คลิปนี้กันเนาะพี่น้องป้องปาย ธรรมชาติหน้าบ้าน ยามแลง นะคะ วิว วิวหน้าบ้านพี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคนค่ะเอาวันนี้สาวเดือนซิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนพบๆกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะ